ทาแป้งไม่ติดก็ไปดูที่ปัญหาผิวของเรานะคะเพื่อนๆ ไปดูที่ปัญหาผิวว่าเราทาครีมบำรุงดีไหม เราได้ให้อาหารผิวไหมนะคะ บางคนก็ไม่ทาครีมกันแดดเลย หรือว่าไม่ทาครีมบำรุงเลย ทาแป้งไม่ติดนะคะ ทาแป้งไม่ติดต้องไปดูต้นตอปัญหาผิวก่อนนะคะ แป้งของพี่ปานนะคะ ทาแล้วนะคะ เขาจะติดทนนะคะ ติดทนทั้งวัน สวัสดีค่ะคุณบีนัทสวัสดีทุก user ที่เข้ามาใหม่นะคะ แป้งของพี่ปานนะคะ เนื้อแป้งเขาจะเป็นนาโนค่ะเพื่อนๆ จะมีความละเอียดค่ะ มีผงคริสตัลนะคะ ทาแล้วนะคะ ยิ่งเหงื่อเราออกนะคะ เพื่อนๆดูตลับแป้งนะคะหรูหรามากๆเลยนะคะ เป็นนวัตกรรมนาโนค่ะเพื่อนๆ สามารถทาแล้วนะคะ เพื่อนๆออกแดดผิวหน้าของเราเมื่อเหงื่อออกแล้วผิวของเรายิ่งมีอะไรอะเขาเรียกว่าสวยนะคะ พูดไม่ได้ใช่ไหมคำนั้นนะคะ ผิวของเราก็จะยิ่งทาผิวหน้าของยิ่งเหงื่อออกผิวหน้ายิ่งใสค่ะเพื่อนๆไม่ใช่ไหลนะคะ ใสสวัสดีค่ะพี่ไก่สวัสดีนะคะ ผิวหน้าของเรายิ่งใสค่ะเพื่อนๆคำนั้นพูดไม่ได้พี่ปานขอพูดว่าเป็นเหงื่อออกผิวหน้ายิ่งใสนะคะ สวัสดีค่ะพี่ไก่คุณพ่อหายดีหรือยังขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณของขวัญขอบคุณใจส้มนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แป้งของพี่ปานนะคะ เป็นผงคริสตัลนะคะ แล้วก็ผลิตแบบนาโนค่ะเพื่อนๆทาไปแล้วเนี่ย ทาไปแล้วนะคะ เวลาเหงื่อออกอะค่ะ เวลาเราไปเจอเหงื่อนะ เพื่อนๆอย่าไปถูนะคะ พี่ปานไม่เคยใช้กระดาษซับมันนะคะ ไม่เคยใช้ค่ะเพื่อนๆแต่ว่าไม่เคยใช้จะบาปนะคะ เมื่อก่อนเคยใช้นะคะ แต่ตอนหลังพอพี่ปานมาใช้ผลิตภัณฑ์ของลาชูเล่หรือว่าแป้งของลาชูเล่นะคะ พี่ปานใช้กระดาษซับหน้าหรือว่าเช็ดหน้าเนี่ยค่ะ แผ่นเดียวค่ะเพื่อนๆ เราก็จะพกไปด้วยนะ พอเหงื่อออกเราซับเลยค่ะ ซับทั้งซับอย่างเงี้ย หน้าของเราก็จะมีความใสนะคะ ถ้าคำนั้นพูดไม่ได้เพื่อนๆก็ไปคิดเอาเองนะคะ ว่าผิวหน้าจะมีความใสยิ่งทายิ่งใสยิ่งเหงื่อออกยิ่งใส ผิวของเราจะใสนะคะ ราคาดีมากๆใช่ค่ะพี่ไก่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เห็นคูปองส่วนลดนะคะ กดเอาคูปองส่วนลด อยู่ในตะกร้าที่ 9 นะคะ เพื่อนๆจ๋าจากราคา 2,200 บาทนะคะ ถ้าพี่ปานลงไลฟ์นะคะ เขาก็จะเด้งไปเป็นราคาปกติแล้วนะคะ จะเด้งไปเป็นราคาปกตินะคะ ตอนนี้ลด 22% ค่ะเพื่อนๆจ๋าแป้งนะคะ 1,200 เหลือ 940 ค่ะเพื่อนๆ ทาแล้วผิวของเราจะไม่วอกไม่เทาค่ะ เขา กันน้ำนะคะ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อค่ะเพื่อนๆ ทาแล้วมันจะไม่ไหลค่ะ ไม่ไหลไปกองค่ะ จะต่างกับนี่พี่ปานเดินตลาดนัดนะคะ ชอบเดินตลาดนัดนะคะเพื่อนๆไม่ชอบเดินห้างนะคะ เพราะเดินห้างแล้วปวดหัวค่ะ ปวดหัวสายตาไปเจอไฟแล้วปวดหัว แต่พอไปเดินตลาดนัดนะคะ เพื่อนๆจ๋า เมื่ออะไรอ่ะ เรามีเหงื่อนะคะ เราซับเหงื่อ แป้งเราไม่ไหลค่ะเพื่อนๆ บางคนนะคะ แม่ค้าบางคนเนี่ยแป้งจะไหลไหลลงมานะคะ เป็นคราบคราบนะคะ เพื่อนๆคนไหน ที่ยังไม่เคยใช้นะคะ สามารถกดเอาคูปองส่วนลดนะคะ อยู่ในตะกร้าที่ 9 นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ราคาดีงามมากๆเลยนะคะ พี่ปานไปเห็นเมื่อเช้านี้นะคะ แม่ค้าเจอเหงื่อนะคะ แม่ค้าคนไหนที่ไม่ได้ใช้แป้งของพี่ปานนะคะ ไม่ได้ใช้แป้งลาชูเล่นะคะ ก็น่าจะไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าไม่รู้จักกันแต่พี่ปานมองหน้าเขานะคะ เห็นหน้าเขาแล้วผิวหน้าเขาอ่ะ มันไหลค่ะเพื่อนๆ ทาแล้วผิวหน้าไม่ได้ใสนะคะ แต่แป้งของพี่ปานทาแล้วผิวจะใสค่ะ น่าจะใสน่าจะสวยนะคะ น่าจะใสน่าจะสวย เพราะเนื้อแป้งเขาอ่ะเป็นอนูเล็กๆค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าเราจะใช้แป้ง ไม่ว่าเราจะใช้พับนะคะ ใช้พับอันนี้นะคะ ที่อยู่ในแถมมาในตลับแป้งนะคะ ที่อยู่ในตลับแป้ง หรือว่าเราจะใช้พู่กันนะคะ เขาจะไปนะคะทำให้ผิวของเรารูขุมขนเนี่ยจะไม่มีเพราะว่าเขาละเอียดด้วยคริสตัลค่ะเพื่อนๆจ๋าผงคริสตัลเนี่ยแล้วก็เป็นนาโนนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นนาโนนั่นแหละแป้งของพี่ปานเป็นนาโนทาแล้วเขาจะไม่ไหลค่ะเพื่อนๆก็จะมีแต่ความที่น่าใสสวยใสปลอดภัยนะคะเพื่อนๆจ๋าด้วยแป้งตัวนี้นะคะดีรักพาวเวอร์จะอยู่ที่ตะกร้าที่ 9 นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆคนไหนเห็นคูปองส่วนลดนะคะ สามารถกดเอาคูปองส่วนลดได้นะคะ จิ้มเอาคูปองไปเป็นส่วนลดในตะกร้าที่ 9 นะคะ เพื่อนๆจ๋าพี่ปันรีวิวสินค้าลาชูเล่ทุกตัวเลยนะคะ วันนี้ค่ะ อยากจะมาส่งต่อความสวยให้เพื่อนๆนะคะ หรือว่าใครเป็นสิวคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆลูกๆหลานๆคนไหนที่เป็นสิวนะคะพี่ปานมีนะคะ มีผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผิวนะคะ ผิวของลูกๆนะคะ หายจากสิวได้นะคะ ค่อยๆนะคะ เขาจะค่อยๆหายนะคะ เขาค่อยๆดีขึ้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ พิโก้แอคเน่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิโก้แอคเน่ครีมหรือว่าเซรั่มนะคะ เพื่อนๆจ๋าจะอยู่ลูกๆจ๋าจะอยู่ที่ตะกร้าที่ 12 นะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้นะคะเป็นเซรั่มที่ไป แก้ปัญหาขอพูดหน่อยนะคะ ปัญหาเพื่อนเพื่อนลูกๆนะคะ ที่มีปัญหาสิวนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็น acne นะคะเซรั่มนะคะ ไปทำให้ผิวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบนะคะเพื่อนๆเขาไปแก้ปัญหาได้ดีมากๆเลยนะคะเขาเก่งในเรื่องสิวนะคะ สิวอักเสบนะคะ ไปลดการอักเสบให้สิวของเราได้ดีมากๆเลยนะคะ จะอยู่ในตะกร้าที่ 12นะคะ พี่ปานขอเก็บแล้วนะคะ ตัวพี่ปานเองใช้เหมือนกันค่ะ เมื่อเวลาเราไปต่างจังหวัดค่ะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆที่อยู่ในห้องนี้มีปัญหาเหมือนกันหรือเปล่าไปแพ้น้ำนะคะ ตัวนี้แหละพี่ปานต้องพกตลอดนะคะ ต้องพกไปต่างจังหวัดด้วยค่ะ เพราะว่าน้ำเนาะมันจะเป็น ไม่แน่ใจว่าน้ำมันเป็นน้ำอะไรอะน้ำกร่อยเหรอคะน้ำกร่อยหรือว่าน้ำบาดาลอะไรประมาณนี้แหละนะคะ ตัวนี้แหละเขาไปทำให้ ไม่เกิดสิวค่ะเพื่อนๆหรือว่ามีสิว ตัวนี้เขาไปลดอาการอักเสบให้กับสิวค่ะ ด้วยพิโก้นะคะพิโก้ acne นะคะ acne serum นะคะเพื่อนๆจ๋าตัวนี้พี่ปานใช้ไม่เคยขาดเลยนะคะ ใช้ไม่เคยขาดตอนที่ไปต่างจังหวัดนะคะ จะพกไปด้วยตลอดนะคะ ถ้าไม่พกไปล้างหน้า เวลาเราล้างหน้าเช้ามาเอาแล้วเป็นผื่นมาแล้วนะคะ ตัวนี้เขาเก่งในเรื่องลดการอักเสบของสิวค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ยินดีเข้าสู่ห้องพี่ปานรีวิวสินค้าลาชูเล่ทุกตัวเลยนะคะ วันนี้นะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไป acne cream นะคะ เพื่อนๆจ๋าจะอยู่ที่ตะกร้า ที่14นะคะ จะอยู่ที่ตะกร้า14ตัวนี้นะคะ เขาจะเก่งในเรื่องนะคะ สิวค่ะเพื่อนๆจ๋าลูกๆจ๋าหลานๆนะใครที่เป็นสิวนะคะทำให้หลุมสิวของเรานะคะ ตื้นขึ้นเร็วมากๆเลยนะคะ ตื้นขึ้นเร็วมากๆเลย เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเขามีกี่ขนาดนะคะ ตอนนี้ ไม่แน่ใจว่า20 กรัมไม่มีแล้วนะคะ มี 30 กรัมนะคะ ตัวนี้พี่ปานยังไม่ได้แกะนะคะ เพราะว่าลูกค้าสั่งนะคะ จะเป็นกระปุกเหมือนกันค่ะ จะกระปุก 30 กรัมเท่ากัน อันนี้พี่ปานยังไม่ได้แกะนะคะ เพราะว่าลูกค้าสั่งพรุ่งนี้ต้องไปส่งนะคะ มีครีมอยู่ในมือนะคะ พี่ปานสต็อกไว้1กระปุกก็เลยไม่ได้แกะเนื้อครีมให้เพื่อนๆดูนะคะ ขนาดเขาจะเป็น 30 กรัมเหมือนครีมกันแดด หรือว่าครีม moisture ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าลูกๆจ๋าใครที่มีปัญหาสิวที่ลูกๆอ่ะ อะไรนะทุกข์ใจเรื่องสิวนะคะ สิวอักเสบ หรือว่าเป็นสิวแล้ว หลุมสิวยังอยู่กับหน้าของเรานี่ตัวนี้ค่ะเขาเก่งในเรื่อง ทำให้ผิวตื้นขึ้นนะคะทำให้ผิวหน้าลูกๆหลานๆนะตื้นขึ้นได้เร็วได้ดีนะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ ลูกๆของเพื่อนคนไหนที่มีปัญ